รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ดวงใจของคน วกวนเวียนไป ดีและร้ายบังบทไว้ลวงพรางสายตา แม้เอาชุดขาวมาคลุมผมไว้ ไม่เคยมีใครพ้นกรรม ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ตัณหาตนพ้นย่อมตามที่ทำ ร่างกายจะงามได้จริงอย่างไร ตราบจิตใจห่างความงดงาม ทุก โมงยามดังเพลิงเผาใจ ปล่อยปละละวาง หนทางเย็นลง คลายบ่วงร้ายคลายบ่วงลงให้หลุด พ้นไป ล้างกรรมด้วยความดีงามสดใส ให้แสง สุดท้ายได้มองเห็นบุญ แสงทองนำทางให้เจอกับความสดใส หัวใจ ได้คลายจากบ่วงใบบุญ
แอบสบตากับนางใบ้นั่นน่ะใช่ไหมว่าพี่กับมันมีอะไรกันใช่ไหม
ถ้าคุณพ่อมีอะไรกับแม่นางใบบุญจริง หนิมจะประจานให้ได้อายคนทั้งเมือง
แกสู้ฉันเหรอ แกกล้าทำร้ายฉันเหรอนางใบบุญ ไป นี่ไปแล้ว
คุณถูกแทงนี่
ก็นางใบบุญน่ะสิลี่อ่านนะเจอผู้ชายที่ร้านไอติม
หนิมเห็นจริงๆค่ะ
แม่แอบมีหนูอยู่บ้านเรือนบุญนี่เอง
เป็นผัวคุณนายก็ดีแบบนี้
คุณนาย คุณนายไหนวะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าขายดีไหม จ้าโชคดีจ้ะ
คุณดอกรักสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาซื้ออะไรที่ตลาดเหรอคะวันนี้
ว่าจะมาซื้อทองสักหน่อยนะจ๊ะ
โอ้
ร้านเนี้ยร้านเนี้ย
คุณนายคะ คุณนายทำแหวนตกที่พื้นนะคะ
ใช่จ้ะ ฉันทำตกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอบใจมากนะที่อุตส่าห์เก็บมาคืนฉัน
คุณนายยอมรับแล้วใช่ไหมคะว่านี่คือแหวนของคุณนาย
ใช่จ้ะ
โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วคุณนายคะคุณนายดอกรักโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตรงนี้ก่อนนะคะนี่แม่ฉลวยแกมาตบคุณดอกรักทำไมเนี่ยฮะ
ก็อีนางคุณนายนี่สิ มันเป็นชู้กับผัวฉัน
คุณนายดอกรักเนี่ยนะเป็นชู้กับผัวแก เห็นกับตาเหรอฮะ
ถึงกูจะไม่เห็นกับตา แต่กูมีหลักฐานเว้ย แหวนวงนี้ พี่ชดได้มาจากอีนางคุณนาย
แล้วเราสองคนจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ล่ะ
ฉันยังไม่รู้เลยเอาไว้ให้เสร็จงานศพคุณพระก่อนค่อยว่ากันนะ
เดี๋ยวสิคุณนายนี่ สิ้นคุณพระแล้ว คุณนายต้องได้มรดกมาอื้อเลยสิ แบ่งให้ผัวคนนี้ใช้บ้างสิ ขอแหวนวงนี้ก่อนก็แล้วกัน ผัวคนนี้จะได้มีกินมีใช้สบายมือขึ้นบ้างนะ
แล้วเมื่อกี้ คุณนายก็เป็นคนยอมรับเองว่าแหวนวงนี้คือแหวนของคุณนายเพราะฉะนั้นนี่คือหลักฐานว่าอีนางคุณนายเนี่ยมันเป็นชู้กับผัวฉัน
เฮ้ย
ใช่จ้ะ
อ๋ออ๋อ
ฉันยอมรับว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนของฉัน
อ๋อ อุ้ย เออ
แต่ฉันทำหายไปหลายปีละ
อ้าวอ้าวนั่นไงฮะนั่นไง ในชดผัวมึงอ่ะเป็นคนขโมยไปเองหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่อ่ะ พี่ชดไม่ได้เป็นคนเอาไป
อ้าวงั้นคงจะเป็นมึงอะสินะที่เป็นคนเอาไปเองอะ ฮะ
ฉันไม่ได้เอาไปถ้าฉันเป็นคนเอาไปฉันจะเอาไปให้คุณนายทำไมเล่า
อ้าก็มึงกลัวผิดสำนึกบาปมึงก็เลยสร้างเรื่องอยากจะเอามาคืนเจ้าของเขาเองมึงก็เลยสร้างเรื่องใส่ร้ายคุณนายดอกรักใช่ไหม
บ้าฉันไม่ได้เอาไป
ฮะ
ฉันไม่ได้ทำ
มึงหยุดปากไปเลยนะฮะอีฉลวย มึงกล้ามากที่มาใส่ร้ายคุณนายดอกรักนะฮะใครๆแถวนี้เขาก็รู้กันว่าคุณนายดอกรักเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโม ขนาดไหนฮะแล้วไอ้เรื่องที่จะไปแย่งลูกเขาผัวใครน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกจริงไหมพวกเราจริงไหมจริงไหม
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ
มึงอะไรทำ
ฉันไม่ได้ทำ ไม่ ไม่จริง
ไม่ถึงเอาเอามา คุณนายขา เก็บไปค่ะคุณนาย
ขอบใจจ้ะ
มาใส่ร้ายคุณนายดอกรักถึงที่นี่เลยนะมึงมึงออกมาจากที่นี่เลยนะอีฉลวยไปจากที่นี่เลยไปจากมา
พอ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 ทุกคนหยุด ทุกคนหยุด อย่าไปด่าอย่าไปว่าอย่าไปทำร้ายเขาเลยนะ ขอให้เห็นแก่ฉันเถอะ บางทีฉันคิดว่า เขา คงจะเข้าใจอะไรผิดๆนะจ๊ะ
โอ้คุณดอกรักค่ะอย่าไปใส่ใจคำพูดของแม่ฉลวยเลยนะคะ พูดมาได้ยังไงบ้าบอแท้ๆเลยหาว่าคุณดอกรักไปเป็นชู้กับผัวมัน คนดีๆอย่างคุณดอกรักเนี่ยไม่มีวันทำเรื่องเลวๆอย่างนั้นหรอกจริงไหมคะ
ขอบใจจ้ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ
เนาะ ค่ะอย่าไปสนใจมันเลยค่ะ
หืมอีฉลวย
ดอกรัก กูเกลียดมึง
ไหน
นี่
มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
นายชด แกไปสั่งให้นางฉลวยเมียแกหุบปากซะบ้างนะ ปากของมันจะทำให้เราสองคนน่ะชิบหายรู้ไหม
แล้วนางหลวย มันไปทำอะไรให้คุณนายฮะ
มันเอาแหวนวงเนี้ย ไปประจานว่าฉันเป็นชู้กับแกถึงในตลาดนะสิ จำไว้นะ แกต้องไปจัดการให้นางฉลวยหุบปากให้ได้ ไม่งั้นฉันจะจัดการเอง
ครับ อีนางฉลวย
พี่ชน พี่ชน พี่ชน
มึงจำคำกูไว้ให้ดีนะเว้ย มึง อย่าคิดไปเสอะกับคุณนายดอกรักเขา
พี่ชน
ว้าว นางฟ้ามาเยือน
แกอย่ามายุ่งกับน้องสาวฉันนะเว้ย
สงสัยป้ารินน่ะเขาจะเจอเนื้อคู่เขาแล้วล่ะแม่ นี่
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน